ทุกท่านก็ไปไหนยังไม่ถึงไหน กลับมาจากขายกุ้งนะ ได้วันนี้ขายกุ้งได้ 70 บาทนะ ลดราคาให้เพิ่นนะ อันนี้เราลดเองนะ ก็สรุปนะ ขากลับผมวิ่งถนนใหญ่นะท่าน ขากลับเนี่ยผมวิ่งถนนใหญ่ฝั่งที่ไปบ้านโพนแพงอะนะ คนบ้าเห็ดเจอรังไข่มดแดงเพียบเลย ก็เลยขอร้องอ้อนวอนให้ผมเนี่ยพาไปแหย่หน่อยตอนเช้า ผมบอกไม่ไป ไม่ไป มันสาย ก็จะไป น้องเอ้ย ไม่น่าขับรถกลับไปทางนั้นเลย ไข่มดแดงมันเยอะ กลัวคนอื่นเขาแหย่ก่อน เลยให้ผมพาไป เหนื่อย ต้องได้พาไปก่อน ไม่งั้นก็คงไม่จบ คงจะต้องได้ทะเลาะกัน ต้องพาไปให้มันจบๆ
ทะเลาะกันเพราะอะไรล่ะคะ
ไข่มดแดงนี่แหละ
ไข่มดแดงเหรอ หรือว่าทะเลาะกันเพราะจะไปกินเหล้า
จันทร์ผมก็ไม่ได้ดูเลย
เพื่อที่จะกินเหล้าเที่ยว
ไม่ได้ยามเลยจันทร์
ปราสาทยังไม่เคยยามเลย
ดักปลาก็ไม่ได้ดูเลยทีนี้ ตั้งใจว่ากลับมาจากขายกุ้งเนี่ยจะไปเก็บ ไปดูดักปลา ไปเอาเสียมจอบไปขยับกับดักปลา เพราะว่าเขาดูดน้ำโซลาร์เซลล์มันน่าจะแห้ง น้ำมันน่าจะแห้ง ดักปลาผมน่าจะอยู่ข้างบนแล้วล่ะตอนนี้
อยู่บ้าน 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 พี่โดด
ไปต่อ
ไปเลย
ทุกท่านเอ้ย ต้องกลับมาที่ถนนใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากอยากแหย่ไข่มดแดงนะ ถ้าไม่มาก็จะร้องไห้ ไป เจอรังไข่มดแดงรังใหญ่แล้วก็เลยอยู่ไม่เป็นสุขนะ ความหมายน้องท่าน อยู่ไม่เป็นสุข อยากกลับมาแหย่ทันที <coughs> ผมบอกว่าให้รอถึงตอนเย็นก่อนค่อยแหย่ ไม่ยอมนะทุกท่าน บอกว่าจะแหย่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่พาไป เดี๋ยวจะไปหากินเหล้าเมายานะ เมียทำมาหากินไม่ชอบ ประมาณนั้น เออ ก็เลยจำเป็นต้องพามา มาประชดประชัน อยากมาให้ได้ เออ อุตส่าห์บอกว่าตอนเช้ามันไม่ว่าง ก็ต้องพามานะท่านนะ ทำไงได้ รถแล้วจอด จอดหลบทางขาวแล้ว นี่รังนี้นางเห็นนะ ขับรถผ่านเมื่อกี้ กลับมาจากขายกุ้งนะ ขับมาผ่านเส้นนี้ แล้วมาเห็นในรัง ท่าน รังใหญ่ เลยอยากมา ม้วน ม้วนเนี่ย หมุน หมุน หมุนให้นั่นมันขึ้นไป เออ เออ แบบนั้นละ ไข่มากเลย เออ กวนเลยฮะ อ่อนฮะ เออ <laughs> กวนเลยอ่อนฮะ เบะทุ่มเบะเติง ก็ฮะละฮะ เออ ตาเปิ้งก็แบบเปลี่ยนเยอะ สมัครสักทีเลย เออ สุดท้ายผิดที่ผมนะท่าน เออ นะ เดี๋ยวค่อยทำเองมา นี่ กว่าปั้นกว่า กี่กะเมนฮะ ออฮะ กี่ฮะ อันเอิดตั้งกล้องตัวอีสมะกี่ แบบมีดก็ยังยี่ อันตาสมัยกว่า นะ ตอนนี้ก็กำลังแหย่ไข่มดแดงอยู่ทุกท่าน เลย เออ เอา นี่ก็แหย่อยู่ข้างถนนใหญ่อยู่ ท่าน หลายรังอยู่นะ ประมาณเป็น 10 รังเลยนะทุกท่าน เออ เป็น 10 รัง เอา แต่ไม่ได้แหย่ขายนะ แหย่เก็บไว้กินเอง เออ นะ โอเคครับทุกท่าน ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนายโพธินะทุกท่าน สวัสดีครับ